สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ครอบครัวสิงห์สุพรรณนะครับณตอนนี้เราอยู่ในโครงการของสิงห์สุพรรณสิบห้าออนทัวร์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราได้มาถึงที่ วัดพระธาตุช่อแฮแล้วนะครับ เพื่อนนี่ครับ ครับกราบขอพรเป็นสักการะบูชากันนะครับนี่คือพระธาตุช่อแฮครับเพื่อนๆจังหวัดแพร่นะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินชมไปรอบกันนะครับนี่คือทุกท่านที่เวลามาที่นี่เนี่ยก็จะมาเดินเวียนเทียนนะครับรอบองค์พระธาตุสามรอบ เพื่อขอพรเป็นสิริมงคลนะครับเนี่ยครับ มีความสวยงามถ้าผมผ่านมาสบับดีครับพี่วันไทเกอร์ครับ อองค์พระธาตุช่อแฮนี่นะครับตามประวัติเนี่ย คือ เป็น พระธาตุประจำปีเกิดของปีขานนะครับแต่ท่านด้านใดไม่ใช่ปีขานเนี่ยก็สามารถขอพรได้นะครับแต่ถ้าท่านใดตรงกับปีขานเนี่ย ขอพรได้เลยนะครับเป็นพระธาตุ ประจำปีเกิดโดยตรงเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาผมผ่านมาจังหวัดแพร่ผมก็จะมา ไหว้ขอพรท่านต่างๆในการเวียนเทียนแล้วในนั้น ด้านติดกับพระธาตุนี้ก็จะมีอุโบสถที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ ครับนี่นะครับนี่คือพระธาตุช่อแฮนะครับจังหวัดแพร่นะครับเป็นอีกสถานที่หนึ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร เดี๋ยวเรามาขอพรกันก่อนนะครับแล้วเราค่อยเข้าไปในอุโบสถกันนะครับเรามาดูเดี๋ยวผมตั้งคาถาให้นะครับขอพร้อมกันนะครับ <coughs> โอ้นะครับตอนนี้เรามาขอพรด้วยกันนะครับ ไหว้องค์พระธาตุช่อแฮกันนะครับ เกเสยะสังคัปปะเกสังกัปปะ สักเกสังฆาปฏิกัปพุตาอาภุวานามาสตา สังคัปโยอา สัพพโต ข้าพเจ้าขอไหว้เกศาธาตุแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อยู่อยู่ณโบ อัตนะ กฏแห่งเมืองโกสัมยาเว ข้าพเจ้าขอ อำนาจแห่งบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดจนเทวดาประจำพื้นที่ตลอดจนพระแม่ธรณีสถานที่แห่งนี้ที่ปกรักษาแห่งนี้ขอให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุขที่อะไรกันไป สาธุ ครับ ก็ขอพรกันเสร็จแล้วนะครับเพื่อนนี่ครับนะครับมีความสวยงามโดดเด่นนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในอุโบสถกันนะครับ ว่าช่อแฮนะครับเพื่อนๆที่มีความสวยงามนะครับ มีความ เป็นพุทธศิลป์นะครับ ของสไตล์ทางเหนืออยู่นะครับ มีความสวยงามมากนะครับ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง เปิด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 สังฆเปิดเปิดเปิดพุทธายะ ครับ มีความสวยงามมากครับ พระพุทธองค์นี้ก็สวยงามนะครับ พระประจำ การตกแต่งนะครับ ก็มีความสวยงามเป็นธรรมชาตินะครับ นี่อีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ขอพรนะครับ หลายๆท่านก็จะมาสถานที่แห่งนี้เพื่อกราบไหว้ขอพรกันนะครับ เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันนะครับ ไปกราบ ลาองค์ พระธาตุช่อแฮกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พุทธศิลป์มีความสวยงามนะครับ ครับโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ ผมขอเป็นสะพานบุญที่นำครอบครัวสิงห์สุพรรณทุกท่านมาขอพร ขอให้พรอันที่ผมขอให้กลับไปหาครอบครัวสิงห์สุพรรณทุกท่านนะครับ สาธุสาธุสาธุ